ใครให้มึงไปแทงมันทำนอกคำสั่งทำไมวะ มันสู้ครับนาย มึงไม่มีปัญญาทำให้มันสลบหรือไงวะอย่าทำให้มันเห็นหน้าสิวะ
นายไม่อยากให้มันตายเหรอครับ
โถ่เฮ้ยแล้วมันตายหรือเปล่า ถ้าจะฆ่าก็ต้องฆ่าให้ตาย จำไว้ พวกมึงสองตัวหนีไปกบดานที่อื่นเลยนะแล้วอย่าให้ใครเห็นหน้าเด็ดขาด เข้าใจไหม
ครับนาย
เข้าใจแล้วก็ไปดิวะไป
เนตร ใจเย็นก่อนนะเนตร คุณชนถึงมือหมอแล้ว
ใช่เขาไม่เป็นอะไรหรอกนะ
ทำไมอะอุ่นทำไมพวกมันต้องทำร้ายนายชนด้วยอะพวกมันเป็นใครเราต้องการอะไรอะ
ลุงผู้ใหญ่คะได้แจ้งตำรวจหรือยังคะ
อ๋อไปแจ้งแล้วครับตอนนี้ผู้กองกำลังไปดูที่เกิดเหตุอยู่ครับ
คนไข้ไม่เป็นอะไรแล้วครับโชคดีนะครับที่ไม่โดนอวัยวะภายในที่สำคัญ แค่เย็บแผลรอดูอาการไม่เท่าไรก็กลับบ้านได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ ชนกลับมานอนที่นี่หรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบพนักงานที่นี่พูดเป็นแค่นี้หรือไงฮะไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบอยู่นั่นแหละ
อะไรกันคะคุณทิพย์
เจอตัวก็ดีแล้วนะรู้ไหมว่าชนเนี่ยไปไหนไม่ได้กลับมานอนที่นี่2 คืนแล้วนะ
อ๋อ เมื่อคืนบอสกลับมาแล้วค่ะแล้วก็ออกไปอีกแล้วด้วยค่ะ
ไปแล้วไปไหน
บอสไปกรุงเทพค่ะบอสบอกมาว่ามีธุระด่วนค่ะเลยต้องรีบไป
จะไปกรุงเทพได้ยังไงอ่ะในเมื่อเขาก็รู้ว่าฉันยังอยู่ที่นี่
นั่นสิคะจะแต่งงานกันอยู่แล้วทำไมบอสไม่บอกนะ อุ๊ย
เธอไปเตรียมเรือให้ฉันเลยฉันจะกลับกรุงเทพ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวแอนนาจัดการให้ทันทีค่ะ
เนตร
นายชนเป็นยังไงบ้าง
ผมยังไม่ตายครับ
ฉันรู้แล้วว่ายังไม่ตาย นี่ ฟื้นมาก็กวนโอ๊ยเลยนะอย่างนี้ไม่ต้องฟื้นดีกว่า
คุณผิดหวังอะสิ ผมน่ะไม่ตายง่ายๆหรอกนะ คุณต้องทนเห็นหน้าผมไปอีกนาน
หุบปากได้ไหม แล้วก็กินข้าวต้มซะ ยิ้มอะไร นี่อย่าคิดนะว่าฉันจะพิศวาสนายอะ ที่ฉันมาดูแลนายก็เพราะว่า นายต้องเจ็บตัวเพราะช่วยชาวหาดนับดาวหรอกอย่า
แล้วคุณไม่คิดว่าผมเป็นนายทุนชั่วแล้วเหรอ
พูดมากจริงๆเลยกินกินเข้าไปเถอะนะ
บอสไม่ได้เข้ามาที่นี่ค่ะ
ไม่ได้เข้ามาแล้วไปไหนอะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบพนักงานที่นี่พูดเป็นแค่นี้หรือไงฮะบอสไปไหนทั้งคนก็ไม่รู้ทำงานแย่มาก ไปไหนของเขาเนี่ย
ร้ายเหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร แต่ลึกๆเธอนั้นช่างบอบบาง เมื่อฉัน ได้บังเอิญเห็นต่าง ภาพที่ใครๆไม่มีทางได้เจอ เห็นเธอเจ็บ ไม่เคยไม่เจ็บพร้อมเธอ อยากจะขอ ซับน้ำตาที่ไหล ก่อนมัน จะไหลลงไปที่ใจ เพราะฉันมั่นใจ อยากจะทำให้เธอ ให้โอกาสฉัน ได้ทำเพื่อเธอ อยากเป็นที่พักให้เธอนั้นได้มาซบไหล จะแบ่งปันเรื่องราวที่เจอไม่ให้เธอเหน็บหนาวต่อไป ขอฉันเป็นคนอุ่นของเธอ
ค่ะ ค่ะค่ะมาแล้วค่ะ
คุณชนน่ะ ไม่อยู่เหรอ
ค่ะ
ชนมาที่นี่บ้างเปล่า
ไม่มาค่ะ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้านด้วยค่ะ
มึงยิ้มได้อีกไม่นานหรอก ครับท่าน ผมเข้าใจครับ แต่ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับ เด็กผมมันทำเสียเรื่องเอง เราคงต้องรอให้เรื่องเงียบก่อน ผมรับรองนะครับ ว่าหาดนับดาวต้องเป็นของท่านกับมิสเตอร์มาร์กแน่ๆ และไม่ใช่แค่หาดนับดาวนะครับ ผมยังมีโปรเจกต์อื่นทั่วโลก ท่านกับมิสเตอร์มาร์กเตรียมระดมทุนไปได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ คุณเนตร คุณต้องเป็นใบเบิกทางให้ผม
โอ๊ย หาที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีถามใครก็ไม่มีใครรู้เรื่องจะบ้าตาย ฮัลโหลแทนว่าไง
นี่คุณไปทำอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณทิพย์ ปล่อยให้แฟนคุณมาออซอคุณเนตรอยู่ได้
ฮะ ว่าไงนะชนอยู่ที่ไหนอะ
ก็หาดนับดาวดิ นี่คุณไม่รู้เหรอ มันมาอยู่ที่หาดตั้งหลายวันแล้ว
แล้วทำไมแทนต้องบอกทิพย์
ก็ผมยุ่งๆอยู่นึกว่าคุณรู้แล้ว แล้วตกลงคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่กรุงเทพ
ฮะ ไปทำอะไรที่กรุงเทพ รีบมาที่นี่ด่วนเลยนะ
ยายอันนา แก พวกแกแกล้งฉันต่างๆนั่นน่ะ
ขาดเธอวันไหนฉันคงขาดใจ
ทิพย์
อย่าทำลูกมึงไม่เซ็นใช่ไหม
รู้จะมีชีวิต
เอาหน้ากากมาทำไม
ให้ฉันใส่เพื่อ
ยังไง อยากให้รู้ว่าเธอเป็นเหมือนลมหายใจ
ทิพย์ไม่ดีตรงไหนทำไมฉันถึงรักทิพย์ไม่ได้อ่ะ
ต่อชีวิตให้อยู
ผมรักคนอื่นแล้ว
่ นานๆ ตื่นมาวันใดไม่เจอกับเธอ คนคนนี้